สบายดีพบกับช่อง ບ໋ອບບີ່ Channel ทุกคน อ่ะ ตอนนี้ ບ໋ອບບີ່ จะมาเว้าเรื่องประเด็น ບ໋ອບບີ່ อ่า ได้เมือบ้านครั้งแรกรู้สึกว่าเป็นจั่งใดรู้สึกว่าจั่งใดเนาะ คือแบบว่า อ่า ບ໋ອບບີ່ ได้เมือ อ่า บ้านครั้งแรก ครั้งแรกเลย ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ว่ามาอยู่นี่ได้ประมาณเป็นสามเดือนแล้ว ได้เมือบ้านแค่เดือนหนึ่ง เออขอโทษไปเอาผิดแล้ว อ่าอาทิตย์หนึ่งได้เมือเดือนหนึ่งเนาะ อ่า ບ໋ອບບີ່ ก็รู้สึกว่าเมือบ้านแล้วเป็นจั่งใดรู้สึกว่าตื่นเต้นเนาะทุกคนเนาะ เมือบ้านก็ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็แบบสะท้อนใจเนาะที่ว่าได้เมือ อ่า เห็นบ้านตัวเอง บ้านเกิดเมืองนอนตัวเองที่ว่าตัวเองเคยอยู่มา ที่ว่าตัวเองเคยเรียนมา โรงเรียนที่ตัวเองเคยเรียนมาก็แบบ ก็ดีใจเนาะที่ว่าเห็นโรงเรียนแล้วก็ดีใจ ก็ที่แบบว่า ก็ภูมิใจดีใจเนาะที่ว่า อ่า ได้เห็นโรงเรียนที่ที่เราเรียนมาแล้วก็ได้เห็นบ้านที่ของเราเนาะ คือแบบว่าการได้เมือบ้านครั้งแรกก็คือแบบว่าก็ดีใจดีใจที่สุดเลยที่แบบ ที่แบบว่าบ่ได้เมือบ้านจักครั้งแล้ว คือทิศหนึ่ง เออขอโทษขออภัยว่าผิดแล้ว เดือนหนึ่งเมือเทื่อหนึ่งเราก็แบบว่ารู้สึกว่าดีใจเนาะ รู้สึกว่าดีใจอีหลี ดีใจเพื่อว่า เพื่อได้เมือบ้าน เพื่อได้เห็น อ่า พี่น้อง เอื้อย อ้าย ลุง อาว อา ที่ว่ารู้สึกว่าเป็นจั่งใดได้เมือบ้านครั้งแรก รู้สึกว่าก็ ก็ดี ก็ดีใจเนาะ คือแบบ อ่า ก็ดีใจที่ว่าได้เมือบ้านครั้งแรกก็ดีใจอีหลี คือช่วง ช่วงตอนนั้นแหละ เพราะว่าข้อยบ่ได้เมือช่วงนั้นน่ะเนาะ คือแบบว่าก็ คือแบบว่า อ่า เป็นหยังข้อยจั่งบ่ได้เมือเนาะ เพราะว่าบ่มีไผอยู่ อ่า เรือนหลังนี้ บ่มีไผเฝ้าเรือนนี้ เฝ้าเรือนอยู่อยู่นี่ เฝ้าเรือนอาวข้อยอยู่นี่ แต่ว่าข้อยก็บ่ได้สามารถบ่ได้เมือเนาะ แต่ช่วงนั้นก็ช่วงโควิดแหน่ ก็จะเมือบ่ได้ เขาเจ้าก็ล็อกดาวน์แหน่นะ เออ เขาเจ้าก็ล็อกดาวน์แหน่ ก็จะไปไสก็บ่ได้ จะมาไสก็บ่ได้ แต่ว่า อ่า แต่ว่าตอนนี้เราก็จะเมือบ้านเราได้แล้ว ไปนี่มาหั้นได้แล้ว ก็ไปสบายมาสบายแล้ว สะดวกสบายแล้ว ก็ตอนนี้ก็ก็ภูมิใจที่ว่าได้เมือบ้านเป็นรอบที่สอง รอบที่หนึ่งได้เมือแล้วก็เป็นรอบที่สอง ถามว่าเห็นบ้านตัวเองแล้วเป็นจั่งใดแหน่ ก็เออก็ดีใจ ดีอกดีใจที่ว่า ได้เห็นบ้านตัวเอง ได้เห็นทุ่งนา ได้เห็นข้าวที่ว่าตัวเองเคย อ่า เคยเกี่ยว ตัวเองเคยดำ ตัวเองเคยลก ลกกล้า ที่เถียงนาตัวเองเคยอยู่เนาะ ก็ที่ว่า รู้สึกเป็นจั่งใดแหน่ก็คือว่ารู้สึกเป็นแบบว่าแบบว่าก็ดีใจ อุ่นใจดีใจที่ว่าได้อ่าเห็นที่เถียงนาตัวเองเนาะแล้วก็ได้เห็นงัวได้เห็นควาย ได้ยินเสียงกระดิ่งงัวได้ยินเสียงกระดิ่งควายก็รู้สึกแบบว่า อุ่นใจดีใจที่ว่าก็ดีใจอีหลีที่ว่าได้เมืออ่าบ้านตัวเอง ที่ได้เมือหาเยี่ยมเยี่ยมยามบ้านตัวเอง ที่ว่าได้เมือเกี่ยวข้าวบ้านตัวเองเนาะก็ได้เมืออ่าได้เมือนอนอยู่เรือนตัวเองก็ถามว่าดีใจบ่เออก็ดีใจเนาะที่ว่า ที่ที่เราได้เมืออ่าอ่าเยี่ยมยามบ้านตัวเอง ที่ได้เมือนอนอยู่บ้านตัวเอง แล้วก็ได้เมือนอนที่เรือนแม่เฒ่า แล้วก็ได้เมืออ่าได้เมืออ่าได้นบได้ไหว้แม่เฒ่าที่ว่าเราก็ดีใจที่แบบเราได้เมือบ้านเรารู้สึกว่าดีใจดีใจรู้สึกว่าก็ภูมิใจดีใจเนาะที่ว่าเราได้เมือนอนอยู่เรือนตัวเอง นอนอยู่บ้านเกิดเมืองนอนตัวเองก็ดีใจเนาะที่แบบว่าเราดีใจที่ว่าเราได้เมืออ่าทำธุรกิจอยู่บ้านของเราเมื่อยเท่าใดก็อย่าหนักเท่าใดก็อย่าเราก็ภูมิใจที่ว่าเราได้มาบ้านตัวเองแล้วเราได้มีความสุขกับบ้านตัวเองเนาะที่แบบถามว่ามาอยู่บ้านคนอื่นมีความสุขบ่ก็มีความสุขอยู่แต่ว่ามีความสุขบ่หลายเท่าบ้านตัวเองเนาะถามว่าบ้านตัวเองมีความสุขบ่มีความสุขมากดีใจอีหลีเนาะที่ว่าอ่าเรานี่ได้เกิดอยู่ฝั่งนั้นใหญ่อยู่ฝั่งนั้นแล้วจะมาฝั่งนี้ถามว่าทั้งสองฝั่งดีใจทางใดก่อนก็ดีใจทางฝั่งพุ่นก่อนฝั่งพี้จะดีใจบ่ก็ดีใจอยู่ดีใจบ่หลายแต่ว่าส่วนมีความสุขและมีความม่วนที่สุดทางใดม่วนที่สุดก็คือแบบว่าทางนี้ก็ม่วนแบบหนึ่งทางนั้นก็ม่วนแบบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าทางใดมีหมู่หลายกว่าหมู่ก็จะบอกเลยเด้อว่าก็ทางนี้ก็จะว่าก็ก็มีหมู่หลายอยู่แต่ว่าบ่หลายเท่าฝั่งนั้นฝั่งนั้นนี่เออหมู่เยอะแยะเลยหลายอีหลีฝั่งนี้ว่ามีอยู่ก็บ่หลายเออก็บ่หลายฝั่งนั้นมีหมู่มันจะหลายอีหลีแต่ฝั่งนี้มีหมู่มันจะบ่หลายบ่หลายเท่าฝั่งนั้นฝั่งนั้นนี่เออรู้สึกว่าหมู่นี่อ่าลิ้นนำกันตั้งแต่ข้อยเรียนอยู่ ป. หนึ่งจนมาจำ ป. ห้า เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็เรียน ม. เจ็ดจบเขาเจ้าก็เสังจบแล้วหมู่ข้อยเนาะชื่อว่านางนางนางหมันกับนางใหญ่สองคนนี้เป็นหมู่รักหมู่แพงข้อยเลยเพราะว่าตอนนี้ข้อยอยากติดต่อหาหาหาอั่นหาหมู่ข้อยอยู่แต่ว่าติดต่อหาเขาเจ้าบ่ได้แต่ว่าข้อยบ่มีเฟซเขาเจ้าแล้วข้อยบ่มี Messenger เขาเจ้าเนาะส่วนทั้งสองคนนี้อ่าลิ้นนำกันมาแล้วเคย กินซี้นกินสุกกินดิบมานำกันเนาะเรียนนำกันตั้งแต่ข้อยเรียนอยู่ ป. หนึ่ง ตอนนี้อ่าปัจจุบันนี้ทั้งสองคนนั้นหมู่ข้อยทั้งสองคนนั้นก็เรียนจบแล้ว คือถามว่าเมือบ้านเป็นจั่งใดก็อบอุ่นเนาะได้คบอ่าพี่น้องหรือว่าได้คบเอื้อยอ้ายอาวอาแม่เฒ่าพ่อเฒ่าเนาะหรือว่าได้คบหมู่ได้คบเพื่อนเนาะแล้วก็ได้เห็นเรือนชานที่เราเคยอยู่มาถามว่าดีใจบ่เออก็ดีใจถามว่าก็สนุกบ่เออสนุกเนาะบ้านที่เราเคยอยู่เรือนที่เราเคยกวาดถ้วยที่เราเคยล้างข้าวที่เราเคยนึ่งเนาะก็รู้สึกว่าอุ้ยรู้สึกว่าดีใจที่แบบว่าได้เมือเห็นบ้านของเราโดนๆได้เมือเทื่อหนึ่งเนาะรู้สึกว่าก็ดีใจก็แบบว่าก็อุ่นใจเนาะได้เมือเห็นบ้านตัวเองได้เมือยามบ้านตัวเองได้เมือเยี่ยมบ้านตัวเองก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจอีหลีรู้สึกว่าก็ก็รู้สึกว่าดีใจเนาะและเมือบ้านครั้งนี้บ่เห็นแม่เฒ่าเลยเพราะว่าแม่เฒ่าได้ไปจากแล้วอ่าได้ไปจากลูกจากหลานแล้วก็บ่เห็นเลยอ่าแต่ว่าเมือบ้านครั้งที่หนึ่งก็รู้สึกว่าก็ค่อยใจเนาะที่ว่าบ่เห็นแม่เฒ่าก็ค่อยใจที่ว่าได้เห็นแต่พ่อเฒ่าก็ก็บ่ได้อุ่นใจเลยที่ว่าได้เห็นแม่เฒ่าเมือบ้านครั้งแรกก็รู้สึกว่าเสียใจหน่อยหนึ่งที่ว่าบ่เห็นแม่เฒ่าที่เมือบ้านแต่ละครั้งก็จะได้เห็นแม่เฒ่าคอยและเห็นแม่เฒ่าปากลมนำแต่ว่าเมื่อชุดนี้แม่เฒ่าก็บ่เห็นเห็นแต่พ่อเฒ่ารู้สึกว่าเสียใจมากๆเลยแต่ว่าเราก็ยังทำยังทำใจได้แต่ก็ยังภูมิใจได้แต่ก่อนจะมาเวียงก็มีแม่เฒ่าคอยทางก่อนจะเมือก็มีแม่เฒ่าอ่ามีแม่เฒ่ากวาดเรือนกวาดซานท่าก็ว่าคิดบ่เออก็คิดคิดอยู่แต่ว่าเฮ็ดหยังเพิ่นบ่ได้แล้วแต่ว่ารอท่าเมื่อเฮ็ดกองบุญและเฮ็ดบุญแจกเฮ็ดต้นเฮ็ดลำหาเพิ่นหั้นนะเราก็ช่วยได้แต่ส่ำนี้เนาะคืออ่าคือแบบตอนตอนตอนเราไปจากนั้นบ่เห็นหน้าบ่เห็นตาเลาเลยเห็นแต่เขาเจ้าเอาผ้าที่เราเคยตุ้มนั้นปกไว้อยู่ที่เอื้อยของข้อยส่งมาให้เบิ่งเนาะก็ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดอยากเมือบ้านก็เมือบ่ได้คือโควิดแล้วก็เป็นช่วงอ่าเขาเจ้าล็อกดาวน์ช่วงโควิดมาแรงๆช่วงนั้นแบบว่าช่วงโควิดมาแรงๆเลยมาแรงๆเลยก็ รู้สึกว่าบ่ได้เห็นหน้าแม่เฒ่า รู้สึกว่ากะคิดฮอด คิดถึง กะเป็นจั่งใดกะ ก็คิดฮอดคิดถึงอยู่ แต่ว่าตอนนี้เห็นรูปก็ยังเห็นบ่ได้เลย ก็ภูมิใจเนาะที่ว่าเราบ่ได้เห็นเนาะ ถามว่า ปู่กับแม่เฒ่าฮักกันส่ำ ปู่กับแม่เฒ่าฮักไผแพงแพงที่สุดกว่า ก็คือ ก็ฮัก อ่า อยากอยากส่ำกันแหละเนาะ แต่ว่าก็ปู่ข้อยก็ได้เฮ็ดบุญแจกไปแล้ว ได้กินข้าวแจกไปแล้ว ก็ขึ้นไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้าแล้ว ซึ่งแม่เฒ่าของข้อยยังบ่ทันได้กินข้าวแจก ยังบ่ทันได้กินข้าวแจก เกียมกำลังสิเฮ็ดข้าวแจก เฮ็ดต้นเฮ็ดลำ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปหาเพิ่นเนาะ ก็ซึ่งว่าดีใจบ่ที่ได้เฮ็ดต้นเฮ็ดลำหาเพิ่น ที่ได้เฮ็ดกองบุญหาเพิ่น ที่ได้เฮ็ดข้าวแจกหาเพิ่น ที่ได้เฮ็ดม่วนเฮ็ดซื่น ที่ได้กิน อ่า แบบได้กินข้าวแจกหาเพิ่นดีใจบ่ รู้สึกว่าก็ดีใจ ตื่นเต้นในตื่นตื่นตื่นเต้นหน่อยๆหนึ่งก็ดีใจหน่อยๆหนึ่งที่แบบว่าก็เมือบ้านทุกครั้งที่จะเห็นเพิ่นนั่งลมนำ ที่จะเห็นเพิ่นคอยทางท่า แต่ว่าเมื่อชุดนี้บ่เห็นเพิ่นเลย เห็นแต่ในรูป แต่ว่าก็ความ ความแบบบ่ดีใจหั้นนะ ความแบบความความเสียใจแล้วก็ความอ่อนใจ ก็คิดฮอดบ่ เออก็คิดฮอดทั้งสอง คิดฮอดทั้งปู่ข้อย คิดฮอดทั้งแม่เฒ่าข้อย คิดฮอดที่สุดแม่นแม่เฒ่าข้อย ปู่ข้อยจะบ่ได้คิดฮอดปานใดเนาะ ซึ่งเราได้กินข้าวแจกคือเราได้ไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้าแล้ว ซึ่งแม่เฒ่าข้อยยังบ่ทันได้ไปเกิดเลยเพราะว่ายังบ่ทันได้กินข้าวแจกเนาะ ซึ่งวันอาทิตย์นี้ข้อยก็จะได้เมือบ้าน เมือเฮ็ด อ่า เฮ็ดต้นเฮ็ดลำ เฮ็ดกองบุญหาแม่เฒ่าข้อย และข้อยเมือฮอดบ้านข้อยก่อน ข้อยจะ อ่า อัดวิดีโอให้เบิ่งและฉายวิดีโอให้เบิ่งทุกคนเนาะ คือแบบว่าก็ก็ดีใจได้เมือเหยียบบ้านข้อยแล้วก็ได้เมือได้เมือนอนเรือนที่เรานอน ได้เมือเกิดที่เรือนที่เราเกิดนั้นเราก็ภูมิใจภูมิใจเนาะ ทุกข์ก็อย่ารวยก็อย่าจนก็อย่าเราได้เมือยามบ้านเราแล้วเราได้เมือเห็นบ้านเราแล้วเราก็ความดีใจ ความ เอ่อ เอ่อ ความแบบสนุกใจ ความอบอุ่น ที่ว่าได้เมือเห็นอ้ายญาติพี่น้อง ได้ลมนำได้เว้านำเนาะเราก็ดีใจแล้วเราก็อุ่นใจแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ บ໋อบบี่ Channel ในเด้อทุกคน บ໋อบบี่ Channel ก็ขอจบคลิปคราวนี้ที่ว่ามา อ่าเขาเจ้าเอิ้นว่า ที่มาสัมภาษณ์ตัวเองเนาะกะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ไผมักคลิปนี้ขอลาไปก่อนสบายดี